ฝากเบอร์ให้หนุ่มๆหน่อย500 บาทนะครับเพื่อนๆปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราพาทุกท่านนะครับมาดูเวฟ125นะครับตัว ท็อปนะครับเป็น LED ตัวล่าสุดนะครับมีทั้งหมด4สีนะครับผมอยู่ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับสาขาโคกสูงนะครับสนใจก็มาดูรถเลยนะครับตอนนี้มีทุกสีเลยนะครับมาอัปเดตราคาตารางการผ่อนให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ดูนะครับคันไหนสีไหนสวยนะครับก็มาจัดได้เลยรถไม่ต้องจองนะครับไม่ต้องรอไม่ต้องจองนะครับทำสัญญาผ่าน ครับหรือว่าซื้อสดนะครับขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับที่นี่นะครับขายหมดเลยนะครับ เห็นหลายๆท่านคอมเมนต์ถามผมบอกว่าไม่มีใครขายสดให้เลยครับมาที่นี่เลยครับไม่ต้องรอนะครับกำเงินมาเลยครับ ราคาตอนนี้อยู่ 59,500 บาทนะครับกำเงินมาเลยนะครับ 59,500 นะครับได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับ ที่ไหนไม่ขายนะครับที่นี่ขายนะครับ มาจัดได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะบอกก่อนนะครับเวฟ125นะครับ ตัว LED หรือว่าตัว 2022 นะครับจะมีทั้งหมด2รุ่นนะครับมีรุ่น เริ่มต้นนะครับกับรุ่นล้อตัวท็อปนะครับ สังเกตแบบไหนนะครับ จุดสังเกตเด่นๆเลยนะครับก็จะมีสีนะครับ กับลายนะครับแล้วก็ล้อแม็กแค่นั้นเองนะครับเรามองแค่นั้นนะครับเรารู้เลยว่ารถตัวนี้เป็นตัวท็อปหรือตัวรองท็อปนะครับเพื่อนๆจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ลายนะครับตัวธรรมดานะครับตัว สติกเกอร์ตรงนี้ครับจะเป็นแบบเรียบแบบนี้นะครับมันจะไม่นูนนะครับ มันจะเป็นแบบเรียบแบบนี้เลย แต่ถ้าตัวท็อปมันจะเป็นแบบนูนแบบนี้นะครับสังเกตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อจะเป็น ตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กนะครับส่วนตัวรองท็อปจะเป็นล้อซี่ลวดนะครับขนาดยางเท่ากันนะครับขนาดตัวรถเท่ากัน แล้วก็สีนะครับ ตัวท็อปจะมีทั้งหมด4สีนะครับมีดำ นะครับมีดำมีน้ำเงินมีเทาแล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนตัวรองท็อปจะมีทั้งหมด3สีนะครับผมจำสีไม่ได้แล้วมีสีอะไรนะครับลอง จุดสังเกตล้อง่ายๆเลยนะครับมองกันง่ายๆเลยว่าเป็น ล้อแม็กคือตัวท็อปนะครับล้อซี่ลวดคือตัวรองท็อปแค่นั้นนะครับ จุดเด่นก็จะมีไฟหน้า LED นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกนะครับเด่นแล้วเอาครับเพื่อนๆ <laughs> น่าจะเด่นตอนนี้มีเวฟ110เข้ามาแล้วนะครับตัวไมล์ อนาล็อกนะครับหรือว่า ไม้สายที่เราเรียกกันนะครับตัว110นะครับ ตัวใหม่นะครับเป็นไม้แบบนี้แล้วนะ มีเพื่อนแล้วนะครับ ตอนแรกมีรุ่นเดียวเลยนะครับเพราะว่าตัว110มันเป็นดิจิตอลเลย นะครับ ขนาดยางหน้านะครับตัวนี้เป็นเบอร์ 70/90 นะครับขอบ17นะครับเป็นยาง IRC ทั้งหมดเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นสีดำ5ก้านนะครับ สีดำด้านนะครับล้อแม็กแล้วก็มีดิสเบรกหน้านะครับระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าดับเบรกหลังนะครับ ไฟ เลี้ยวนะครับเป็นหลอดมีไส้นะครับ ไส้เหมือนกันนะครับเป็นหลอดเดียวแล้วตรงนี้จะเป็นแสงประกายขึ้นไปเฉยๆนะครับถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ย หลายๆท่านบอกว่าเป็น LED ไม่ใช่นะครับตัวประวานเป็น LED นะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ LED นะครับด้านบนจะมีสติ๊กเกอร์ Honda ตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตอบเพื่อนอีกคนนึงแล้วกันนะครับจำชื่อไม่ได้เขาบอกว่าตะกร้าหน้านะครับ Honda ไม่ได้แถมมาให้นะครับ เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ราคาอยู่ประมาณ400นะครับพร้อมขานะครับ กันลายด้วยนะครับ มีน้องถามว่าไม่แถมตะกร้าหน้ากันลายมาให้เหรอครับไม่มีนะครับทาง Honda ไม่แถมให้นะต้องซื้อเพิ่มนะกุญแจเป็นล็อก2ชั้นนะครับ ครอบด้านหลังเป็นสีแดงนะครับเบาะเป็นสีแดง ตัวท็อปนะครับมีสีเทาสีเดียวนะครับที่เป็นเบาะสีดำนะครับ นอกนั้นเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ครอบกุญแจนะครับ บังลม ช่องปิดฝาปิดช่องเก็บแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำเหมือนกัน ส่วนตัวอื่นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สายตัวนี้นะครับเป็นสายแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ของเวฟ125จะอยู่จุดนี้นะครับ ใต้เบาะนะครับวางหมวกกันน็อกได้เต็มใบหนึ่งใบนะครับมีสมุดรับประกันนะน้ำมันเบนซินนะเติมแก๊ส9195ได้เลยนะครับโทษทีนะ โช้คหลังเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ เงาเงาแล้วครับกันล้อท่อด้วยนะครับล้อแม็กล้อหลังนะครับเป็นสีดำด้าน5ก้านนะครับ หลังนะครับ 80/90 ขอบ17นะครับเป็นยาง IC เหมือนกันนะครับทั้งหมดเลย ฝาครอบโซ่นะครับเป็นสีบรอนซ์ สวยงามเป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์การบำรุงรักษายางนะครับเติมลมเท่าไหร่นั่ง อีกคนนั่ง2คนเติมเท่าไหร่นะครับนั่ง1คนเติมเท่าไหร่มีบอกหมดเลยครับแล้วก็การปรับเซนโซ่นะครับ ลองอ่านดูได้นะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อก เครื่องยนต์ล่าสุดแล้วนะครับ125 ซีซีนะครับมี4เกียร์ระบายความร้อนด้วย อากาศนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับมีทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้าเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูตารางการผ่อนนะครับฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ช่วยคอมเมนต์นะครับเป็นแนวทางนิดนึงนะครับว่า สีไหนสวยสุดนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ หรือว่าเราชอบสีไหนแต่ว่าเราไปออกเรื่องอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ สีเทานะครับให้กด1แล้วกันนะครับสีน้ำเงินกด2สีดำกด3นะครับสีขาวกด4นะครับเพื่อนๆฝากนิดนึงนะครับมาดูตารางการผ่อนนะครับราคาณปัจจุบันเลยครับ ราคาอยู่ที่ 59,500 บาทนะครับเพื่อนๆปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะ ถ้าฟรีดาวใช้เงิน0 บาทนะครับส่ง 2,861 นะครับถ้าใช้เงิน 6,000 นะครับ ส่ง 2,573 นะครับถ้าดาวผ่านร้านนะครับใช้เงิน 10,000 กับอีก50 บาทนะครับส่ง12งวด 4,600 นะครับ24งวด 2,740 นะครับ36งวดก็ 2,000 กับอีก40 บาทนะครับเพื่อน อันนี้เฟซนะครับ อันนี้ไลน์นะครับอันนี้เบอร์โทร 0819779592 นะครับ จูน เบอร์ที่นี่เบอร์อะไรนะ เดี๋ยวถาม สาวๆให้นะครับเบอร์ที่สาขาโคกสูงนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเข้า มาดูที่สาขาโคกสูงนะครับ ก็มาจัดได้เลยนะครับอ่ะฝากเบอร์ให้หนุ่มๆหน่อย บอกเลย <laughs> เดี๋ยวผมบอกเบอร์ให้ก็ได้นะครับ062นะครับ417นะครับ4975นะครับถ้าใครอยากมาดูน้องฝ่ายขายคนนี้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับน้องจูนนะครับ รถมีเลยนะครับตอนนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้น้องจูนด้วยนะครับ เข้ามาซื้อรถที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ